แล้วหลังจากนั้นท่านอยากจะเดินชมรอบๆองค์ปู่หรือว่าเดินลอดใต้ท้ององค์ปู่นะ
ครับมาเดิน ลอดท้อง พญานาคองค์ที่ใหญ่ที่สุด
ก็เชิญตามอัธยาศัยเลยนะครับ
ในประเทศไทยณตอนนี้นะครับ พญาศรีเพชรคีรี มหามุนีศรีสุทโธนาคราช ณ วัดถ้ำแจง อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี ช่องที่ 1 เพชรคีรีจะปูชิตา องค์พ่อปู่ปกปักรักษาชีวิตรุ่งเรือง
ชาตาสีนะจ๊ะก็ตามกันได้เลยนะร่วมทำบุญสมทบทุนนะครับ
ช่องที่ 2 มหาลาโภ
สร้างอุโบสถให้ทางวัดนะครับ
โชตวันตัง การเงิน มั่นคง การงาน
ซึ่งตอนนี้ทางวัดเราก็กำลังดำเนินการก่อสร้าง
มั่นคง
อุโบสถอยู่นะเป็นอุโบสถหลังแรกนะครับ ถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องศรัทธาสาธุชนท่านใดนะครับ
ช่องที่ 3 นะมะพะทะ
มีความประสงค์อยากจะร่วมบุญสมทบทุนนะครับ
ประสบ สัพพโชคชัย
ก็สามารถแจ้งความประสงค์ได้นะที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่
มีชัยชนะทุกสิ่ง
หรือว่าจะแจ้งกับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ที่เต็นท์ด้านล่างนะครับอันนี้จะแล้วแต่ตามสะดวกตามอัธยาศัยเลยนะครับ
ช่องที่ 4 จะพะกะสะ
ส่วนผ้าแดงก็เขียนชื่อกันก่อนนะจ๊ะปากกาอยู่ที่โต๊ะเลยจ้ะ
ความรัก ยั่งยืนสมหวังทุกประการ
นะครับผ้าแดงเขียนชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดนะแล้วก็คำขอพรนะครับ
ช่องที่ 5 พุทธสังมิ
ปรารถนาอยากจะขอพรในเรื่องอะไรก็เขียนระบุลงไปในผ้าแดงนะ
ครอบครัวอุดมสมบูรณ์ พูนสุขทุกเวลา
เขียนได้ทั้งสองฝั่งสองด้านเลยจ้ะ นะครับเมื่อเขียนเสร็จแล้วนะก็จุดธูป
ช่องที่ 6 นะมะอะอุ
กล่าวคำสักการะบูชา
สุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาว
และนำผ้าแดงขึ้นไปที่ด้านหน้าองค์ปู่น้อมจิตอธิษฐานนะครับ ขอให้องค์ปู่นั้นทรงประทานพรในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ขอ
ช่องที่ 7นะชาลีติ ทรัพย์สมบัติเงินทอง
นะครับให้สำเร็จสมประสงค์
ไหลมาเนืองนอง
นะเสร็จแล้วก็ผูกไว้ที่ด้านหน้าองค์ปู่นะครับตรงที่ทางวัด ได้จัดเตรียมสถานที่ไว้ให้นะครับ
ช่องที่ 8 นะโมพุทธายะ ธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรือง ช่องที่ 9 สิทธิลาโภ นิรันตรัง สำเร็จสมปรารถนาดั่งใจหมาย
ส่วนท่านที่
ทุก สิ่งสรรพ
สักการะขอพรหลวงปู่เสร็จแล้วนะครับ ก่อนจะไปใกล้จะกลับนะครับ ก็อย่าลืมนะ แวะเวียนขึ้นไปไหว้พระประจำวันเกิดกันก่อนนะ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่หลังคาสีแดงนะครับ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่นะครับ ก็จะมีพระประจำวันเกิดนะเป็นพระแก้วมรกตปางนาคปรก
ครับและนี่ก็คือ
นะครับแล้วก็ยังมีรูปนิมิตให้ท่านได้ร่วมทำบุญปิดทอง
พญานาคองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ
หรือว่าท่านอยากจะทำบุญถวายสังฆทาน
พญาศรีเพชรคีรีมหามุนีศรีสุทโธนาคราช
นะครับ หรือว่าจะเสี่ยงใบเสี่ยงซีนะก็ขอเรียนเชิญนะครับ ที่ด้านบนศาลาการประเรียนหลังใหญ่ได้เลยนะครับ